สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับตู้เชื่อม MIG 2ระบบเชื่อมแบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับและล็อตใหม่ของเราตัวนี้จะแถมสายให้ยาวถึง 4 เมตรเลยนะครับหมดปัญหาเรื่องสายสั้น ตู้ MIG ZARD ของเรานะครับการใช้งานง่ายๆเลย คุณพี่อยากจะเชื่อมตรงไหนนะครับเล็งนิ้วชี้กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็ลากไปเลยนะครับใครๆก็เชื่อมได้ครับนะครับผม ทดสอบเหล็กกล่องนะครับต่อไปเหล็กกัลวาไนซ์ กระแสไฟออกมาดีเลยนะครับไม่มีสะดุดเลยกับตู้ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ อันนี้เหล็กกล่องนะครับ ต่อไปเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมสแตนเลสก็เชื่อมได้นะครับ ในชุดจะมีลวดผสมแถมให้ฟรีเลยเหล็กบาง 0.8 ก็ได้นะครับเชื่อมเดินแนวง่ายเลยครับ หรือจะเป็นตะแกรงยึดกับเหล็กก็ได้นะครับทดสอบเชื่อมลากนะครับกับเหล็กหนาเป็นแผ่นเพจทำฉากนะครับผม กระแสไฟมาดีไม่มีสะดุดเลยนะครับ ไฟมาเรื่อยๆนะครับตู้ตัวนี้จ่ายไฟได้ดีนะครับผมสุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวใช้เวลาขูดรอยเชื่อมแป๊บหนึ่งนะครับ รอยเชื่อมสวยเลยครับทดสอบระบบที่2นะครับเชื่อมทูบ ทดสอบกับลวด4มิลเลยนะพี่เส้นใหญ่เลย กระแสไฟมาดีไม่มีสะดุดเลยนะครับ พอครับผม เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ รอยเชื่อมออกมาสวยเลยครับเดี๋ยวมาดูที่รายละเอียดสินค้ากันเลยนะพี่เราเริ่มจากของแถมก่อนสาย MIG ที่แถมให้จะยาวถึง4เมตรเลยนะครับหมดปัญหาเรื่องสายสั้นไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสายยาวมาเพิ่มนะครับผม แล้วก็จะมีสายเชื่อมธูปสายดินหน้ากากแปลงเคาะและลวดฟักคอนะครับชุดนี้เราแถมไม่ถึง2ม้วนก็คือติดตู้ม้วนหนึ่งแล้วเรามาจัดโปรนะครับแถมลวด2 in 1 เชื่อมทั้งเหล็กและสแตนเลสได้มูลค่า350 บาทให้ฟรีๆอีกม้วนหนึ่ง มาดูที่ตัวตู้เชื่อมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวบอกหน้าจอไฟแดงอยู่ด้านล่างคือเชื่อมธูปกดมาตรงนี้ก็จะเป็น MIG นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเร่งไฟ2ปุ่มปรับ คุณลูกค้าใช้กระแสไฟเท่าไหร่หมุนไป2ปุ่มทิศทางเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมธูปเวลาเชื่อม MIG หรือเชื่อมธูปนะครับเอาสายดินเข้าขั้วบวกนะครับใช้ไฟสลับเท่านั้นเองตรงนี้ใส่สาย MIG นะครับรุ่นนี้ถอดออกได้ ด้านข้างจะเป็นที่ใส่ลวดนะครับ แล้วก็จะมีร่องเหรียญเราใช้ลวดเบอร์อะไรก็ตามร่องนั้นนะฮะ 0.8 อยู่ข้างนอก 1.0 อยู่ด้านในถ้าใช้ 1.0 ก็สลับออกมานะครับผม นั่นเองนะครับ ส่วน MIG นะครับผมเราปรับเป็น MIG ก่อนแล้วเราก็เดินลวดมากดปืนค้างไปเรื่อยๆนะพี่แล้วลวดมันวิ่งมาตามสายเดี๋ยวมันโผล่ปลายปืนเอง ก็พร้อมเชื่อมได้เลยครับวิธีการใช้งานนะครับเชื่อม MIG นี้เชื่อมง่ายนะพี่ใครๆก็เชื่อมได้นะครับ เราไปจี้ที่เหล็กนะพี่นะแล้วเราก็กด เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเชื่อมลากแต่ถ้าเชื่อมเดินแนวเราก็กดปล่อยกดปล่อย ใช้ง่ายครับพี่ไฟตัวนี้เขาออกมาเสถียรและ smooth มากเลยนะครับผมสั่งซื้อได้เลยนะพี่ราคาไม่แพงส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านครับ